สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนพล ตาสุข ม.3/2 เลขที่ 9 โรงเรียนทุ่งฟ้าบดราษฎร์บำรุง มาพูดเรื่องความฝันของข้าพเจ้า พูดถึงเรื่องความใฝ่ฝันของทุกคน ก็คงจะมีความใฝ่ฝันที่อยากจะได้ อยากจะมี แน่นอน และฉันอยากช่วยเหลือสัตว์ ที่ฉันชอบอยู่กับสัตว์ ซึ่งทำให้ฉันอยากดูแลตรวจร่างกาย ของสัตว์ต่างๆ และฉีดยาป้องกันโรค ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสัตว์ บางครั้งก็ต้องสละเวลาความเป็นส่วนตัว แรงกายแรงใจ เพื่อเยียวยารักษาชีวิต เพื่อเฝ้าดูอาการของสัตว์ หากฉันได้เป็นสัตวแพทย์ ฉันคิดว่าฉันจะมีความสุขในการทำงาน ก่อนที่จะได้เป็น ฉันจะต้องขยัน เพื่อทำฝันให้เป็นจริง และอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ครอบครัวอยากที่จะให้ฉันเป็น ฉันก็ต้องทำให้มันดี เพื่อครอบครัวและเพื่อตัวฉันเอง และเวลาเห็นสุนัขที่บ้านบาดเจ็บ ทำให้เราอยากจะรักษาเอาไว้ เพราะถ้าเราเอาสัตว์จรจัดเหล่านี้ไปร้านก็ต้องเสียเงินมากมาย ถ้าเรารักษาเองได้คงจะดีไม่น้อย ขอบคุณครับ